คำว่าการเดินทางเราไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อมเสมอไป เพราะถ้าเราต้องรอให้ตัวเองมีพร้อมทุกอย่างถึงค่อยเริ่มออกเดินทาง เราก็ไม่มีวันที่จะได้ก้าวถึงเส้นชัย เพราะคำว่าพร้อมสำหรับการเดินทางมันไม่มีอยู่จริง รถโฟร์วีลที่คล้ายกับกระบะคอกหมู คือยานพาหนะของเรา เพื่อไปยังจุดเริ่มเดินในทริปม่อนจอง และเป็นทริปแรกที่เราแบกเป้เองโดยที่ไม่จ้างลูกหาบ การมาเดินป่ากับคนแปลกหน้าก็นับเป็นสิ่งท้าทายเหมือนกัน พอเดินมาได้แค่ประมาณ 1 กิโลเมตร ก็มาถึงจุดชมวิวจุดแรก ที่ทุกคนจะต้องแวะพักและแวะถ่ายรูปชมวิวกัน จากนั้นเราก็เดินมาถึงภูหินช่อ แลนด์มาร์คจุดที่ 2 ภูเขาหินที่ต้องใช้วิชามือและเท้าในการปีนป่าย เพื่อขึ้นไปถ่ายรูปที่ด้านบน พอเดินเข้าไปในป่าลึก แน่นอนว่าเส้นทางจะเริ่มโหดมากขึ้น จนมาถึงทางเดินในตำนานที่ชาวบ้านเรียกกันว่า เนินหมาหอบ เป็นชื่อที่ตั้งเหมือนเป็นการประชดประชันนักเดินทาง เพราะมันเป็นทางเดินที่มีแต่ความชันล้วนๆ ไม่มีทางลาดผสม แม้แต่หมาเดินขึ้นก็ยังหอบ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าใครหอบเป็นหมานั่นเอง พอเดินผ่านเนินหมาหอบมาได้แล้ว เราก็จะได้พบกับวิวยอดหัวสิงแห่งดอยม่อนจอง ยอดเขาที่มีลักษณะคล้ายกับหัวของสิงโต และสามารถมองเห็นได้ในระยะโฟกัสของสายตา พอเดินมาได้สักพักก็จะพบกับสนามกอล์ฟช้าง ซึ่งเป็นลานกว้างคล้ายกับสามแยก แต่เราต้องเดินลงไปด้านล่างก่อน เพื่อไปยังจุดตั้งแคมป์ของเราในค่ำคืนนี้ หลังจากกางเต็นท์เสร็จ แล้วก็โยนเป้ทิ้งเอาไว้ที่แคมป์ และเราก็รีบเดินต่อไปยังจุดหมายปลายทาง นั่นก็คือการไปพิชิตยอดหัวสิง จุดที่สูงที่สุดแห่งดอยม่อนจอง ขุนเขาแห่งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยในจังหวัดเชียงใหม่ หรือที่ใครๆต่างก็เรียกกันว่า The Land of Minimal เพราะด้วยวิวอันกว้างใหญ่อลังการแห่งเขาลูกนี้ มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรากลายเป็นดูเล็กลงไปทันที และในที่สุดเราก็ได้มาพิชิตยอดหัวสิงห์จุดสูงสุดของดอยม่อนจอง ความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,949 เมตร ซึ่งติดอยู่ในท็อป 10 ของภูเขาที่สูงที่สุดในเมืองไทย จากยอดหัวสิงห์เรามองไปเห็นยอดเขาอีกลูกหนึ่ง นั่นก็คือยอดหัวลิง หน้าผาที่มีรูปร่างคล้ายกับหน้าของลิงกอริลลา และแน่นอนว่านักเดินทางอย่างเราย่อมไม่พลาด ที่จะต้องไปลั่นชัตเตอร์เก็บวิวอันสวยงาม บนดอยม่อนจองให้ครบทุกซอกทุกมุม พอใกล้ช่วงเวลายามเย็น เรารีบไปตั้งกล้องเพื่อรอถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดินบนยอดเขา แสงสะท้อนของดวงอาทิตย์ มันทำให้ดอยม่อนจองแห่งนี้ กลายเป็นดินแดนแห่งทุ่งหญ้าสีทอง เรียกได้ว่าวิวมันสวยจนเหมือนถูกดูดกลืนไปอีกมิติหนึ่ง พอตะวันลับขอบฟ้า เรากลับไปที่แคมป์เพื่อนั่งกินหมูกระทะกับผู้ร่วมทริปแปลกหน้า ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้จักกันดีเท่าไหร่ แต่ด้วยปาร์ตี้หมูกระทะ มันก็ทำให้เราเริ่มที่จะสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นได้อย่างรวดเร็ว
เราต้มใช่ไหมเราต้ม
คำว่าความฝันอาจเป็นคำสั้นๆที่ทุกคนล้วนต้องมีในใจ ในการเดินทางบางครั้ง มันก็เป็นความฝันเล็กๆของใครหลายคน แต่บางคนก็ไม่กล้าที่จะออกเดินทางตัวคนเดียว ซึ่งมักจะชอบอ้างคำว่าไม่พร้อมอยู่เสมอ และก็คงไม่มีคำว่าพร้อมตลอดไป สุดท้ายถ้าเราไม่กล้าออกเดินทาง ก็คงไม่ได้พบเจอกับสิ่งสวยงามของธรรมชาติ แถมด้วยมิตรภาพดีๆระหว่างทางอีกมากมาย แม้ว่าวันแรกเราจะเป็นเพียงแค่คนแปลกหน้า แต่ในวันข้างหน้าสถานะคนแปลกหน้าที่ได้พบเจอ บางครั้งก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป